ที่สิบ
สิบสิงหา
สิงหาเดือนนี้
ถอดเทียน แล้วข้ามมากลางก็จะได้แบบข้ามมากลางก่อนข้ามมากลางยี่สิบเก้าเด้อ
อ๋อ
ยี่สิบเก้าอยู่หอด
อัน
ถอดเทียนมันเฮา
โอเคแล้วเนาะ ค่ะมื้อนี้เนาะเอ่อแม่ครูได้มาร่ำบวงสรวงก็คือ ยืมสถานที่ของพระอาจารย์เนาะค่ะ พระอาจารย์ได้ ไอ เอกชัยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูได้มาร่ำบวงสรวงอยู่ที่วัดคำชนเนาะค่ะ ก็คือมายืมสถานที่ของพระอาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็เอ่อมื้อนี้เนาะค่ะ คือขันของปูนะคะ ขันของปูจะมีห้าร้อย ห้าสิบสองบาท ขันซื้อก็จะเป็น เอ่อห้าสิบสองบาทนะคะ พร้อมกับเอ่อลูกศิษย์แล้วก็ YouTube เนาะค่ะ อยู่อยู่ในนี้เนาะค่ะ อยู่ในนี้เฮากับ เอ่อโตแม่ครู่จะบ่รับขันหมายถึงว่าเงินนะคะ ขันน่ะแม่ครู่รับอยู่ แต่เงินแม่ครูไม่รับนะคะ ก็คือจะเอาแต่เศษนะคะ หมายถึงว่าปู่จะให้เกียรตินาคกับแม่ครูนะคะ ก็จะมีเก้าเอ่อ มีมีเก้าบาทมาอันหนึง
ในอยู่นั่นบ่
แม่นเหรียญนะคะ
เก้าบาท
เอาเอาเหรียญ
มีเก้าบาท
ทั้งหมดหรือเปล่า
เก้าบาทกับเหรียญสิบ
จ้าเอาเอามามึงเลยเอามามึงเอาเอาเหรียญเนาะ
จ้ะเหรียญมาให้
เหรียญอยู่นี่บ่
จ้ะ
จ้า คือคือปกติแล้วเนาะค่ะ ปู่จะบ่ให้เอ่อตัวตัวที่เป็น ถ้าถ้าเป็นปู่เนาะค่ะ เพิ่นจะบ่ให้แม่ครู่เก็บกระดาษเนาะค่ะ เชิญได้เด้อค่ะ มาด้วยกันก็ได้นะคะ
ร่วมร่วม
เอ่อเพิ่นจะให้แม่ครู่ก็คือ
ต่อยอดน้ำเพิ่นจ้า
อันนี้ถ้าสำหรับเพิ่นเนาะเพิ่นจะเอิ้นเกียรตินาคเนาะค่ะอันนี้เกียรตินาคแม่ครู่จะเป็นผู้รับไว้เนาะค่ะ ส่วนตัวนี้ ทางทีมงาน YouTube แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์เอกเนาะค่ะ หรือว่าพระเอกชัยเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อเขาจะมอบถวายพระอาจารย์เนาะค่ะ วันที่สิบนะคะ วันที่สิบสิงหาเนาะค่ะแม่ครู่จะมาทำเอ่อ จะจะมาบวชชีพราหมณ์อยู่นี่แม่นไหมคะ
เออบวชบ่บ่แม่น
อันใดคะ
เป็นงานถอดเทียน
อ๋อถอดเทียนเขามาถอดเทียนน้ำกันแม่ครู่ <laughs> บ่ผิดอ่า มาถอดเทียนน้ำค่ะ แล้วก็จะมีโรงทานพร้อมเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี เนาะค่ะ จะจะเฮ็ดเอ่อโรงทานกับแม่ครู่เนาะค่ะ วันที่สิบนี่สิบสิงหาเนาะค่ะก็ที่วัดคำชนนะคะก็สามารถร่วมได้กับทุกช่องเลยเด้อค่ะเอ่อ สามารถเอ่อโทรมาหาแต่ละช่องได้เนาะค่ะว่าเอออยากร่วมอยากร่วมเฮ็ดเอ่อโรงทานกับแม่ครู่จังซี่เนาะค่ะ แล้วก็อยากร่วมเฮ็ดกับเอ่อวัดคำชนจังซี่ก็ได้เนาะค่ะ เอ่อวันนี้ตัวเลขของปู่ดำทุกคนก็คงจะได้แล้วเนาะค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะ แม่ครู่จะเสี่ยงเนาะค่ะว่า เลขของปู่ดำเนาะค่ะ แม่ครู่ก็จะยั่งจะอธิษฐานฝากหน่อย ฝากหน่อยเนาะ ค่ะ จะอธิษฐานเนาะค่ะว่า เออถ้าเลขในสี่หลักเนาะค่ะ เลขใน เอ่อขอบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางในอยู่นี่เนาะค่ะจะ พระพระแม่คงคาเอ่อพ่อแม่แม่ธรณีเนาะค่ะ ให้ลูกหลานเนาะค่ะ ขอให้ลูกหลานทำสำเร็จเลขของปู่ดำจะออกตัวใดขอให้ลูกหลานจับได้ตัวนั้นเด้อค่ะเพื่อจะได้เป็นบุญกุศล เอ่อมาทำมาสร้างในวัดคำชนเนาะค่ะสาธุ
สาธุ
ได้เลยป่ะนะ
เปิดเลยค่ะอันอันคู่หนึ่ง อันนี้คู่หนึ่ง อันนี้คู่หนึ่งค่ะ ใส่ขันเด้ออย่าเอาออกเด้อ ค่ะ กะกะมือเอาเด้อค่ะกะคือคือมือเอา
สองสี่
สองสี่
มีสองสี่ เนาะค่ะ
อืม
สังเกตนะคะเลขปู่ดำนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
สองสี่กับเก้าหกค่ะ
เลขของปู่ดำ
เก้าหก สองสี่พี่น้อง
สองสี่กับเก้าหกเด้อค่ะเอฟ
จะขึ้นหรือลงหนึ่งแต้มเด้อค่ะ
ซีค่ะ
ครับ
กะ
ที่แม่ครูล้วงไห
ค่ะ
ชุดแรกได้สองสี่เห็นปะคะ
ครับชุดแรก
จ้า
ชุดสอง
ได้สองสี่
ได้สองสี่เนาะค่ะ
ได้เก้าหกเนาะ
แมนค่ะ
ครับชุดที่สองได้เก้า
ครับ
เก้าหก
หก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวแม่คู่ แม่คู่จะชอบตัวนี้ไหมคะ
เก้าหก
ชอบ เพราะว่าเลขปู่ดำจะขึ้นหรือ
เก้าหก
แล้วผู้ชอบ
ลง หนึ่ง
เก้าหก
ขึ้นแต้มลงแต้ม
แต้ม
เนาะค่ะ
เอ่อเป็นหนังคือชอบจีค่ะคือ จะขึ้นจะลงมันจะหนึ่งแต้มสิไหมคะ
แม่นค่ะ
เมื่อกี้เราได้อะไรเนาะแต่ว่าตัวแม่คู่ก็ท่านได้รู้ดอกว่าได้อีหยังแน่แต่ว่าถ้าเลขปู่ดำจะขึ้นหรือลดหนึ่งแต้มอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ
เก้าห้า
ครับ
เออ จะจะ
อุ้ยใส่คันไว้
ต่อยอดน้ำบ่คะค่ะมาได้ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ก็ขึ้นเนาะขึ้นรถ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญเด้อค่ะ
วางยา วางยาขึ้นจากห้าสองเป็นห้า
ขอให้
อืม
สาม
เฮงๆปังๆเด้อ
เพราะว่าห้องวันว่าได้ขึ้นรถเนาะแต่พาเนาะ
เหยียบหัวรถไป
แม่นมันก็เป็นห้าสาม เอาก็คิด
ใช่ค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาเราค่ะ มาจากไสนอค่ะเนี่ย บุรีรัมย์
โอ้มาไกลตัว้
โอ <laughs>
บุรีรัมย์เบิ่น
คือหมานแถมือนี่มา มาพ่อ
ครับผม
ก็ร่างทรงพอดี
โศบตัวนี้พ่อร่างทรงปูดำเลย
หลงทางมาแบบนั้น
คะ
ได้โชคแล้วหลงทางมาได้โชคแล้วที่นี่
เอ้ยหลงทางมาได้โชคเลยเนาะ
พัน
มาจาก บุรีรัมย์ติ
แม่น
บวก
ใกล้
อืม
เท่าไรล่ะ ทั้งหมด
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาท
ทั้งหมดหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
เนี่ยเพิ่นอันนึงเพิ่นเด้อจำไว้เด้อ เพิ่นบอกให้หนูว่าจำไว้แต่อันเทิงๆที่ขีดนะ
อืม
มื้อนี้เพิ่นเน้นตัวใดก็สร้าง จำไว้ว่าเพิ่นเน้นตัวใดก็สร้างให้เอาไปบวกที่หนึ่ง เนาะ อาถวาย
อ้าวถวาย
ค่ะถวาย อาให้ผู้ชายถวาย
แต่ว่า
มารับพรนำกันเด้อค่ะเอฟ
มารับ
ซี มารับพรนำกันเด้อค่ะ
มารับพรเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนัง ปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปายันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิสสิเนจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
สาธุ
เอาเรื่อยๆกันทุกคนเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
สาธ
จ้า
ุ
รักหกไปติ
เออ
ที่นี่ต้องเพิ่ม
เอาร้ายก็นั่นบ่
อืม
เอาหลายตัวนั่นตัว
รักเก็บรักแปด
ห้า
โอ้ยมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เอารักเก่าคือเก่า
ห้า
เก้า
คนมีโชคก็ยาว
แสดงว่า เอฟ ซี ตัวจริงเนี่ยนี่รักเก่าเนี่ย
รักเก้ารักเก้า
รักเก่า
หกหลักเจ็ดหลักเท่านั้น
นี่นะครับเลขปู่ดำนะครับเนาะ ปู่ดำเพิ่นก็เขียนให้อยู่นี่นะครับวงให้เลยครับศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้าครับ เลขสี่ตัวครับเลขหลักเพิ่นก็มีอยู่ศูนย์เก้า ห้าแปดบ่ครับ เพิ่นเขียนให้นะครับเนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อย่ำย่ำย่ำ มากกะเอาบ่มากกะบ่ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุคนก็ขอ เอฟ ซี สุภูสุคนก็ให้ลำลำเรื่อยๆมันๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาจะเบรกขาเอาครับก่อนสิลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสวัสดีครับ